ตำดีกับตัวตีบ่อยากบ่น้ำบ่ อยู่กับไผคือยากแท้อีพ่อ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง
พาไปใส่พาไปใส่
อุปกรณ์เพียบนะครับกองเชียร์ได้
ครับผม
นะครับ ลมหนาวก็ดีนะครับไม่ใช่ลมฝนนะครับ
ครับ
ก็ หมู่หนึ่งครับมาหรือยังครับหมู่หนึ่งครับหนองบอนครับ หมู่สองครับหมู่สองครับ โอ้โห รู้สึกว่าหมู่หนึ่งกับหมู่สองน่าจะ ขึ้นไปดีเลยเนาะ นะครับเราประกวดส้มตำลีลาก่อนเลย
เออเนาะ
ผม
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเลยอะไร ไปซื้อมะละกอลูกงอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บตามี ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเลยอะไร ไปซื้อมะละกอลูกงอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บตา
หมู่สี่ใส่กระเทียมก่อนนะครับหมู่ ตามด้วยเส้นมะละกอ
อ่ะมูซี่ได้มีดนะครับบัน
ยังไม่ตำครับยังไม่ตำ มาไล่ลีลาก่อน เราพร้อมเสิร์ฟนะครับหมู่หกครับพร้อมเสิร์ฟ หมดครบครับหมดครบ
เรียบร้อยเรียบร้อยหมู่สี่ก็เรียบร้อยครับ
40 คะแนนนี่รู้สึกว่าจะธรรมดา
ครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลาย
ตอนนี้ผ่านไปนะครับ
ไปซื้อมะละกอ
แต่ละทีม
ลูกพอเหมาะเหมาะ
ยังไม่ตำอะไรเลยครับ
สับสับเชาะเชาะ
เต้นอย่างเดียว
ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บตามี ของดีมะเขือเทศแล้วเขาเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิ
นะครับหมู่ 15เน้นลีลาครับ
ยก ออกจากครัว
เน้นลีลา
กินกับข้าวเหนียวหิวแจกให้ทั่วกลิ่น
นะครับจับสากลีลาครับจับสากลีลา
มะพร้าวส้มโอหรือเปล่าก็ไม่รู้ โมเมนต์เนาะ
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ
เบิ้งสูตรเพิ่นเบิ้งสูตรเพิ่น
ตามด้วย
ยา ใส่กุ้งแห้งบนของดีมะเขือเทศแล้วเขาเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิ
สิริพร ตามด้วยน้ำตาลทราย
ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียว
นักโรงเรียน ก็เลี้ยงนะครับให้นักเรียนอนุบาล โอ้โห
มีลูกน้อยแล้วมีลูกน้อยแล้ว
จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกิน
มีกระปูดอง
บ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้
อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ
มันเป็นวิธี พิเศษเลย ของดีมะเขือเทศแล้วเขาเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี
นะครับจุดบริการอาหารนะครับอยู่ตรงโรงทานนะครับ
เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัว
ใครหิวข้าว
กินกับข้าวเหนียว
ยังไม่ทานข้าว
หิวแจกให้ทั่วกลิ่นหอม อยากบรรเลงอากาศเป็นจังอยากเก่ง แอว
พี่น้องนะครับที่จะร่วมสนุกนะครับ เชิญนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยครับ
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง
พาไปใส่พาไปใส่ เด้อเดียว
เดิน
ยังสี่กับว่าสอย
เดิน
นะครับ 6 2 7 1นะครับ 2 0 7 ขอบคุณครับ
มัน ตอนเฮาเดิน สำลีกับตัวตีบ่อยากบ่นั่งบ่ อยู่กับไผคือยากแท้อีพอ มันเกลียดกันเลยสิกนิดมันก็เป็นสิกนิดผิดใจได้แต่สิกนิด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  ยังนั้นว่า อารมณ์บ่ดีคือหน้าตาบ่ต้องมาหาบ่อยากคุยมื้อนี้สิปากเครียดแห้ง ยามโทรไปหาบ่อยากรับมีแต่จะหลับบอกอยากนอนแต่แฟนก็ยังเห็นอ่อนสำนีกับตัว